ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมนะคะ ผู้หญิงเราเมื่ออายุเพิ่มขึ้น โรคภัยและปัญหาสุขภาพมักถามหา ในปัจจุบันมะเร็งเต้านมถือเป็นภัยเงียบของผู้หญิง เพราะมักมาโดยไม่มีสัญญาณเตือน ผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมได้ การตรวจคัดกรองจึงมีความสำคัญ เพราะหากตรวจพบมะเร็งเต้านมตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ย่อมช่วยไม่ให้แพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ และมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ คุณเองก็สามารถสังเกตอาการที่เปลี่ยนแปลงของร่างกายได้ดังนี้ อาการมะเร็งเต้านมที่พบบ่อย หนึ่ง คลำพบก้อนที่เต้านม สอง มีการเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่างของเต้านม สาม ผิวหนังเปลี่ยนแปลง เช่น รอยบุ๋ม ย่น หดตัวหรือมีความหนาผิดปกติ สี่ หัวนมมีการหดตัว คัน หรือมีผื่นแดงผิดปกติ ห้า มีเลือดหรือของเหลวไหลออกจากหัวนม การที่เราตรวจสอบสุขภาพของตัวเองโดยใช้วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นประจำ เมื่อคลำเจอก้อนในเต้านม อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะก้อนส่วนใหญ่ไม่ใช่เนื้อร้าย แต่ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงของความผิดปกตินั้นๆค่ะ ต่อไปเชิญชมคลิปวิดีโอสาธิตการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวลักษิณาสังแสง พยาบาลวิชาชีพ ฝ่ายวิชาการและบริการฝึกอบรม ประจำศูนย์บริการสุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ในวันนี้นะคะ พยาบาลจะมาแนะนำการตรวจเต้านมด้วยตนเองเบื้องต้นนะคะ เทคนิคง่ายๆจะมีทั้งหมด สอง step step ที่หนึ่งจะเป็นการดูลักษณะเต้านมนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเปรียบเทียบลักษณะเต้านมทั้งสองข้างของเราก่อนนะคะ โดยการตรวจเต้านมบริเวณหน้ากระจกนะคะ ท่าที่เราใช้ตรวจเต้านมจะมีทั้งหมดสองท่า ท่าแรกจะเป็นการยืนตรงๆตรงหน้ากระจกนะคะ และท่าที่สองเราแนะนำให้ผู้ตรวจเต้านมเนี่ยใช้แขน สมมติเราตรวจเต้านมด้านซ้ายใช้แขนด้านซ้าย อ้อมไปทางด้านหลังศีรษะนะคะ เป็นบริเวณท้ายทอย เพื่อดูลักษณะเต้านมด้านซ้ายกับด้านขวา step ที่หนึ่งการดู ดูลักษณะเต้านมทั้งสองข้างว่ามีลักษณะบิดเบี้ยวไหม มีรอยบุ๋มไหม หรือว่าการดูว่าสีผิวเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันไหม แต่ถ้าลักษณะเต้านมที่ผิดปกติที่แนะนำให้พบแพทย์ก็คือสีของเต้านมทั้งสองข้างเนี่ยจะมีสีไม่สม่ำเสมอ มีรอยแดงหรือมีแผลนะคะ แล้วก็ลักษณะของ nipple หรือว่าหัวนมเนี่ยถ้าเกิดเราบีบดูแล้วมีเลือดหนองหรือว่า discharge ซึมออกมา ตัวนี้คือลักษณะที่ผิดปกตินะคะ step ที่สองเป็น step การคลำเต้านมนะคะ การคลำเต้านม เราสามารถคลำได้โดยใช้ทั้งหมดสามท่าหลักๆ ท่าแรกคือท่าก้นหอย เราจะหมุนเป็นวงกลม ท่าที่สองเป็นในแนวดิ่ง และท่าสุดท้ายเป็นในแนวแบบว่าสี่ส่วนนะคะ เป็นแนวตรง เราใช้ทั้งหมด สาม นิ้วหลักๆก็คือนิ้วชี้ค่ะ นิ้วนาง แล้วก็นิ้วกลางนะคะ คลำบริเวณเต้านมทั้งสองข้าง การตรวจเต้านม สมมติว่าเราตรวจด้านซ้าย เราใช้ มือและนิ้วด้านขวานะคะ คลำเต้านมด้านซ้าย โดยใช้การคลำสามระดับ ระดับที่บาง กลาง แล้วก็ลึกเข้าไปนะคะ การคลำเต้านม ท่าที่หนึ่งจะเป็นการคลำเพื่อหาลักษณะเป็นก้นหอย บริเวณด้านนอก รอบเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ การคลำง่ายๆ ระดับ บาง กลาง และลึก คลำบริเวณด้านนอก ด้านรอบนอกให้ให้หมดก่อนนะคะ เราค่อยคลำบริเวณด้านในเต้านม ไปจนถึงตัวนิปเปิลนะคะ หากพบสิ่งที่ผิดปกติจะมีเหมือนไตแข็งๆ หรือว่าเป็นก้อนหรือถุงน้ำเนี่ย เราแนะนำให้พบแพทย์เพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมโดยการอัลตราซาวด์หรือการแมมโมแกรมนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่สอง เป็น step ขึ้นลงนะคะ เป็นในแนวดิ่งนะคะ จากบนลงล่างและจากล่างขึ้นด้านบน ใช้ step บางกลางลึกเหมือนเดิมนะคะ และ step สุดท้ายเป็นในแนวเส้นตรงนะคะ จากด้านนอกเข้าสู่ด้านใน ซ้ายเข้าสู่ขวา และด้านขวา เข้าสู่บริเวณตรงกลาง บนลงล่างนะคะ ใช้สามนิ้วมือเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สามวิธีหลักๆง่ายมากเลย สำหรับ สามท่าง่ายๆนี้นะคะ สามารถตรวจได้นะคะ บริเวณหน้ากระจก ตรวจได้เดือนละหนึ่งครั้ง สำหรับสตรีที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ในโอกาสหน้าเราจะมีคลิปดีๆ คำแนะนำดีๆ มาให้ท่านผู้ชมรับชมต่อ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ